สวัสดีครับ วันนี้วันหยุดนะครับ เรามาเที่ยวฟาร์มสเตย์นะครับ ดูบรรยากาศแบบบ้านๆนะครับ ว่าน่าอยู่ขนาดไหน อันนี้ก็คือเถียงนาน้อยนะครับ ก็อยู่ในเมืองมานานก็อยากสัมผัสชีวิตแบบบ้านๆ อยู่แบบเรียบง่ายนะครับ
วิถีชีวิตแบบชาวอีสานนะคะ ค่ะ
ปกติเวลาไปเที่ยวก็จะนอนแต่โรงแรม วันนี้เรามานอนฟาร์มสเตย์นะครับ ไม่บอกว่าสถานที่อยู่ที่ไหนนะครับ
ค่ะ
ให้หาเอาเอง <laughs> เป็นความลับ
ก็คือ วันนี้เรามาดูงานด้วยแล้วก็มาทำงานด้วยใช่ไหมคะป๋าเพราะว่าเรามาศึกษาดูงานนะคะ
โอเคว่ามาดูครับ ครับ
เราจะได้เอาไปวางแผนแล้วก็ประยุกต์ใช้ในฟาร์มชีวาฟาร์มของเรานะคะ
วางแผน
ที่จะสร้างเร็วๆนี้นะคะ ตอนนี้เราอยู่ในขั้นตอนของการปรับสภาพหน้าดิน แล้วก็ปรับภูมิทัศน์ภายนอกของฟาร์มของเรานะคะ อาจจะใช้เวลาหน่อยนึง เพราะว่าที่ที่เราซื้อมันค่อนข้างจะต่ำกว่าระดับถนนนะคะ เราก็ต้องใช้เวลาในการถมที่แล้วก็ให้ดินมันฟื้นฟูตัวเพื่อให้มันแน่นนะคะ ก่อนที่เราจะวางโครงสร้างนะคะ
แล้วก็เราก็อยากทำให้มันเป็นธรรมชาติมากที่สุดนะครับ อยู่แบบเรียบง่ายนะครับ ท้ายที่สุดแล้ว ชีวิตเราจะทำอะไรแล้วแต่ก็เราก็อยากให้ชีวิตให้มันเรียบง่าย อยู่ให้มีความสุขกับปัจจุบันนะครับ
ค่ะ อี ที ซี ก็มานะคะ <laughs> มีสุขกับปัจจุบัน <laughs> ค่ะ
คิดว่าชอบไหมลูกคิดว่าชอบไหมเนี่ยเล่นน้ำไหมลูก ว้ายชอบ
ชอบ
ชอบชอบ
มีห่านด้วยนะคะ แล้วก็มีหนองน้ำนะคะ มีเป็ด หนองน้ำมีประมาณกี่เมตรนะคะป้า
กู้ไก่เป็ดกาบกาบอะไรลูกกาบ
ป้าถ้าเทียบแล้วประมาณกี่เมตรคะ
เอ่อตัวนี้น่าจะประมาณไร่หนึ่งครับสำหรับสระตัวนี้นะครับ
อืม
พื้นที่น่าจะไร่หนึ่งสระอย่างเดียวนะครับ แต่ความลึกยังไม่รู้ครับ น่าจะลึกอยู่
กูไก่เหรอคะ
กู้ไก่ เอ่อเป็ดลูกไม่ใช่กู้ไก่
<laughs>
เป็ด
ดีค่ะ คุณพี่ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพันธุ์ค่ะ
อ๋อ อันนี้เป็นธุรกิจครอบครัวใช่ไหมคะ
ใช่ธุรกิจครอบครัวค่ะ
อ๋อ
ก็
เปิดมานานหรือยังคะ
สิเข้าสองปีนี่แหละจ้ะ เพราะว่าตาหนูเลามีร้านโทรศัพท์
อืม
อันนี้มาเฮ็ดให้พ่อให้แม่อยู่ซื่อ
อืม
อ๋อ ก็เลยทำเองทุกอย่างมีทั้งหมดหกห้องใช่ไหมคะ
อืม
ลูกค้าก็มาตลอด
แม่นค่ะ
ค่ะ ส่วนอาหารหนูเห็นจากรีวิวก็ทำสวยมากเลย มีทุกอย่าง พี่ทำเองไหมคะ
ทำเองค่ะ
อืม มีแต่คนบอกว่าอร่อยใช่ <laughs> วันนี้ยังไงก็ต้องลองชิม
<laughs> กินแพ้อันใดก็บอกได้จ้ะ
ได้ค่ะ
เพราะว่าอาหารเรามันสิเป็นอาหารประเภทภาคอีสาน
ได้ค่ะ
ค่อย
<laughs> กินได้หมด กินได้หมด
ร้อนไหมคะ
รสชาติได้เลยค่ะ ไม่ร้อนค่ะ พาตัวเล็กมาเที่ยว <laughs> ค่ะ
น้ำก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เอามา
สวัสดีค่ะ วันนี้เราต้อนรับนะคะ เราก็จะมี welcome drink นะคะ คุณพ่อ ไหนคุณพ่อทูนมีอะไรบ้างนะคะ
อันนี้มีเหล้าขาวคุณเล่น <laughs> มี
น่าจะเป็นน้ำผึ้ง
อ๋อ
ไซรัป
อันนี้เป็นไม่ใช่ น้ำอ้อย น้ำอ้อย
อ๋อน้ำอ้อย
อันนี้ก็น้ำดอกอัญชัน
ค่ะ
อันนี้น้ำแดง อันนี้เอ้ยอันนี้น่าจะเป็นน้ำใบเตยมากกว่าครับ หอมใบเตย เนี่ยอันนี้หอมกลิ่นใบเตย
ค่ะ
อันนี้น้ำดอกอัญชัน สีแดงนี่ไม่รู้ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวต้องชิม น้ำตะไคร้ อืม
อืม
โอเค อร่อย
โอเคค่ะ นี่ก็ในส่วนของที่ต้อนรับนะคะ ก็จะมี welcome drink ด้วยค่ะ
ใช่ป่ะดื่มไหม
ไม่ <laughs> เอาเหรอคะลูก
อืม
นั่ง อ๋อ จะนั่งนั่งไปหาป๊าป๊าค่ะ
นั่ง
ให้ป๊าป๊าพานั่ง กุ๊กอะไรนะ
คุกไก่
ไหนเสียงอะไรคะ กุ๊กไก่ มานั่งไหม น้องเชว่าเพิ่งตื่นนะคะ อืม ยังนอนไม่อิ่มเลย
แดง
นอนไม่อิ่มเลยใช่ไหมคะ ไปดูกุ๊กไก่ไหมคะ
ห้องพักกันนะครับ ว่าห้องพักเป็นยังไง
ค่ะ แล้วก็ได้ที่พักเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาชมห้องพักกันค่ะ
เถียงนาน้อยที่เราจะนอนคืนนี้นะครับ
ในห้องเป็นห้องปลาดุกนะคะ ข้างหน้าก็จะมีชานให้นั่งเล่นนะคะ ตกเย็น <laughs>
เห็นเน่าตัวเองนะครับ เถียงนาน้อยโอ้โหที่เราจะพักคืนนี้นะครับ
เห็นน้อยข้างหน้าก็มีที่ให้กินข้าว อยู่ภายใน
โอ้พร้อมจะนอนแล้วเหรอลูกถอดรองเท้าไหมมาเข้ามาดูข้างในครับ
อ่าชิว่าเข้าไปดูข้างในค่ะ อืมมาแล้วไหนนกเขาเรียกนกเรียกกรงนก
อ่ะถอดรองเท้าก่อน
ตรงนี้ก็จะเห็นวิวทุ่งหญ้านะคะ บรรยากาศโดยรวมถือว่าโอเคนะคะ ก็ตามสไตล์อีสานเลย
อ่า อ่าเข้าไปดูที่เชว่าชอบไหม
วิถีชีวิตชนบทป้าป้า
เข้าไปดูเชว่าที่เชว่าชอบไหม
ว้า
โอ้โหขึ้นเตียงรอเลย
ว
ขึ้นรอบนเตียงเลยนะครับ คืนนี้นอนนี้นะครับ
ดีมากเลยนะคะ มีมุ้งครอบให้ด้วยนะคะ โอ้ยดีมากเลย อันนี้ก็คือพี่เขาก็จะบริการฟรีเลยนะคะ แบบจัดเต็มมากเลยค่ะ
ของใหม่หมดเลย
ใช่ก็คือแบบเราสามารถใช้ได้เลย
เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวก็เอาสติกเกอร์ไปติดไว้ตรงนี้
<laughs> มีหนังสือกอไก่ให้เชว่าด้วยนะ เนี่ยค่ะ นี่เราสามารถกินได้ใช้ได้หมดเลยนะคะ
อ๋อมีแป้ง
<laughs> เป็นกิมมิกน่ารักน่ารักผงพิเศษมีแล้วก็มี เออเหมือนพานแต่งขันห้าน่ารักดี ว้าวในแบบของเรา
ชอบ
นอนแล้วนะคะ ชอบไหมครับลูก อืมโดยรวมถือว่าโอเคนะคะ มีห้องน้ำในตัวด้วยใช่ไหมคะ
อือฮึ
ป้าป้าเปิดให้หน่อยค่ะ อยากเปิด
ห้องน้ำก็โอเคครับแบบบ้านๆอืมก็โอเค
อ๋อมีโซลาร์เซลล์ โอเคอยู่นะสะอาดดีนะคะ
สะอาดสะอ้าน สะอาดสะอ้าน
อ่าสะอาดดีนะคะ ถือว่าโอเคเลยแหละ เพราะว่าเป็นชักโครก เขาพนักงานต้อนรับบริการอย่างดีนะคะ
ห้องน้ำยังไม่เย็น
เปิดไฟห้องน้ำก็ได้ด้วย อ่า โอเคค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างนอกห้องนะคะ ก็คือเดินออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ มีที่นั่ง นอนหน้าบ้านได้ก็ ตรงนี้ก็เป็นวิว
เออเหมาะสำหรับจัดปาร์ตี้นะเนี่ย
เอ้ยเขาลงไม่ได้ค่ะคุณพ่อ
เอามาลงมาไหม เหมาะสำหรับจัดปาร์ตี้นะเนี่ย
ใช่ ข้างหน้าก็สามารถลงไปทานข้าวได้นะคะ ป้ากับข้าวตอนนี้คือมันเยอะมากจริงๆเรา อ่า พี่จะสั่งหมูกระทะแล้วพี่เขาบอกว่าแคนเซิลเลย
ไม่ต้องเออ
เพราะว่าเดี๋ยวจะกินไม่หมด
นี่
<laughs> สี่ห้าหก เก่งจังเลย
อืม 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 อืมอืมอืม
เออน่ารักน่ารักหนูถ่ายรูปออกมาแล้วน่ารักมาก แก้มแดงๆนางร้อน
ไม่บ่คือเก่าแล้ว
<laughs> คุณพ่อ <laughs> คุณพ่อนั่นแหละ คุณพ่อไม่ไปไหนคะ
เอารองเท้ามา
เนี่ยรองเท้าอยู่นี่
เอารองเท้ามาใส่มา
เชื่อว่ามันใส่รองเท้าค่ะ
จะใส่รองเท้ามามามา
เอ้ยน่ารักจังเลย ไปใส่รองเท้าแล้วไปกับป๊าป๊านะ
มึง เจ้าของคาเฟ่ที่หนองเรืองานดีมาก
<laughs>
คุณน้ำเดินเลย
เดี๋ยวนะเจ้าของนี่คือหมายถึงพ่อหรือว่าลูก
พอ
อ๋อพ่อแล้ว
คุณน้ำเดินเลยเดิน
นะไปไหนคะ ไปไหน
บาบา
ป้าป้าชวนไปชวนป้าป้านะ
ชวนมาม่าเออ เขาแยกไม่ออก
เขาแยกออกอยู่แต่เขาคิดคำพูดไม่ได้
เราเรียกชวนมาม่า
ชวนมาม่าไปไหนอีกเนาะ
มาถ่ายไปถ่ายให้ไป ถ่ายให้ กลัว
สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาพบกับ ช่องน้องเชว่านะคะเรามาเที่ยวฟาร์มสเตย์นะคะก็คือบรรยากาศดีมากค่ะจะเป็นการสะท้อนถึงวัฒนธรรมในแถบภาคอีสานของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นบ้าน ที่เราพักอุปกรณ์เครื่องใช้ในห้องพักแล้วก็อาหารนะคะที่เป็น signature ของที่นี่เลยนะคะก็คือเราจะกินเป็นอาหารสไตล์อีสานแล้วก็ผลไม้ตามฤดูกาลรวมถึงอาหารตามฤดูกาลนะคะวันนี้เราพาเชว่ามาเที่ยวเชว่าก็สนุกแล้วก็มีความสุขมากเลยนะคะ ก็จะมีกิจกรรมเก็บไข่นะคะดูวิวแล้วก็ถ่ายรูปค่ะ <laughs> อ่า
ครับวันนี้เราก็มาดูพื้นที่กันนะครับ ว่าเขาใช้ประโยชน์อะไรบ้าง ก็มี ทุ่งนานะครับ ตอนนี้ก็ปลูก ปอเทือง ออกดอกแล้วนะครับ ออกดอก ออกดอกแล้วก็มีฝัก ขึ้นมาแล้ว ต่อไปเขาก็คงเก็บเมล็ดพันธุ์ เอ่อบรรยากาศโดยรอบตอนนี้ประมาณสี่โมงกว่าก็ ร้อนนิดหน่อยแต่ก็มีลม ก็เลยทำให้รู้สึกเย็นสบายนะครับ เชื่อว่าชอบชอบเดินดู ชอบเดินดูต้นไม้อันนี้ต้นสักนะครับ ปลูกกล้วย มีทางเดินเล็กๆมีคลองน้ำ คลองน้ำ ซึ่ง อนาคตเราก็อยากทำเช่นนี้เหมือนกันนะครับบนพื้นที่ของตัวเอง มีอยู่นิดหน่อย นะครับ ก็อยากจะทำเป็นบ้านพักมีร้านอาหารมีที่พักให้ลูกค้าแล้วก็มีสวนผักมีแปลงผักพืชเลี้ยงสัตว์ เลี้ยงสัตว์เลี้ยงปลานะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นงานอดิเรกที่สามารถสร้างรายได้ได้ ตัวนี้ ตอนนี้มาดูของคนอื่นก่อนนะครับ หลังจากนั้น ตอนนี้ก็เริ่ม วางแผนว่าจะวาง layout ยังไงทำสวนยังไง มีกิจกรรมอะไรบ้าง อยู่ในขั้นตอนของการปรับปรุงพื้นที่อยู่ในขั้นตอนของการปรับปรุงเตรียมงานที่สำคัญก็คือหาเงินมาทุนเงินทุนมาลงมือทำนะครับอันนี้ก็เป็นพื้นที่ที่เป็นชานไม้นะครับ ให้เรา สามารถเดินเล่นแล้วก็มาถ่ายรูปเช็คอินได้นะครับ เป็นซุ้มไม้รูปหัวใจซุ้มไม้ไผ่เอ่อ เอาไว้ถ่ายรูปนะครับ
โอเค
โอเคครับ
อืม อ่าบอกป้าป้าหน่อยหนักไหมคะ หนักไหมคะ ร้อนจังเลยโอเคค่ะ กิจกรรมต่อไปเชื่อว่าดูอะไรคะ
ไก่
ตัวอะไรนะลูก ตัวอะไรคะ
เดี๋ยวค่อยจับล้างมือ
ลูกอะไรคะ
ลูกไก่
ลูกไก่
มามาดูกุ๊กไก่ทางนี้มา
อ่ะ
ผมก็ดูกุ๊กไก่เดี๋ยวค่อยล้างมือ
เก็บไข่นะคะ
กุ๊กไก่นี่ไงกุ๊กไก่มันไข่นี่ไงเหมือนว่าเราต้องเข้าไปเก็บข้างใน
เฮ้ยเดี๋ยวมันจะกลัวกลัวมันจิกลูกอ่ะเชื่อว่าไม่เอามือไปใกล้กุ๊กไก่ลูก
มันต้องไปเก็บข้างในมันหรอไม่เอาหรอก
กุ๊กไก่
กุ๊กไก่อุ้ยนู่นอยู่ทางนู้นนู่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 น
ไหน
นู่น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 ไข่นะนู่นไง นู่นไงไข่
มองไม่เห็นเลยป้าป้า
อืม
ใครจะเข้าไปเก็บ
เดี๋ยวป๊าเข้าไปเก็บก็ได้ อ่าดูลูกได้ กุ๊กไก่
เชื่อว่ามาทางนี้ลูกไก่จะจิก
มันจะหนีเลย
ดูป้าป้าจะเข้าไปเก็บไข่ เชื่อว่าขยับมาอีกลูก กุ๊กไก่เชื่อว่าเราตรงนี้อ่ะเราตรงนี้นะเก่งมาก
เพราะมันไม่กลัวคนแล้วมัน
เชื่อว่าไม่เอาลูกเชื่อว่าขยับมาอีกค่ะ ขยับมาอีกนะคะเออมาอยู่ตรงนี้ค่ะ รออยู่ตรงนี้นะ ดูป้าป้าไปเก็บไข่ได้แล้ว อืมกุ๊กไก่ อ่ะอ่ะอ่ะ
ตอนเป็นเด็กพี่เคยซื้อซื้อไก่แจ้ไก่ไก่ต๊อกมาเลี้ยงเลยนะ
เอาล่ะ
เออ พี่ทำฟาร์มไก่แจ้ ตอนเป็นเด็กอะนะ
ค่ะ
ซื้อตัวละห้าสิบบาทโอ้ยเก็บมันจะเก็บเงินได้ห้าสิบ่บาทมาเลี้ยง
อ่ะ กุ๊กไก
พี่ต้องทำงานหนักมาก
อ่ะอย่าเอามือไปสัมผัสลูกมันจะบาดมือปะไหนป้าป้าโชว์ไข่ที่เก็บได้หน่อยว้าว
กี่ฟอง
ปะ ไข่กี่ฟองใช่ไหมนับสิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดฟอง
หนึ่ง แปดฟองค่ะปะ Let's go โอ้โหระวังลูกทางต่างระดับ
ลูกไก่
กุ๊กไก่อ่ะกุ๊กไก่
นางรู้จักกุ๊กไก่อะ มามาล้างมือครับ
มาไปล้างมือมี แหวะแหวะเหม็น เหม็นกุ๊กไก่ไหม
ใส่มือหมาม่าเลยลูก
นะคะ พี่เขากำลังทำกับข้าวเย็นให้เราทานนะคะ วันนี้ มาดูกันว่าจะมีเมนูอะไรนะคะ แล้วก็มาดูกัน ก็จะเป็นอาหารที่ออกจากเตาถ่านอร่อยแน่นอนค่ะ แล้วก็วัตถุดิบจากธรรมชาติล้วนๆนะคะ
ไปนู่นเลย
ค่ะ อ่า หาคุณพ่อค่ะ
มา อู้ ทำของพี่เขาก่อน
<laughs> อ่า พี่อาเชว่า อาเชว่า คนเก่ง นี่บรรยากาศตอนเย็นนะคะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน เดี๋ยวเราจะนั่งทานข้าวกันที่ตรงนี้นะคะ บรรยากาศดีมากเลย <laughs> นี่ก็จะเป็นหน้าห้องของที่เราพักนะคะ อ่ะขนมมีขนมมาด้วยเหรอ โอ้โห ขนมเยอะเลยเหรอลูก เอาให้มามาเปิดเหรอคะ โอเค เดเดเดอาจารย์ซากาซอฟอฟอฟออาชีวะเต้นหน่อยค่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมาข้ามให้อ่ะ อยู่นี่ อ่าเชื่อว่า เพลงอะไรคะ อ่ะ เพลงอะไรลูก อ่า เต้นให้มามาดูหน่อยซิ เต้นให้ป้าป้าดูหน่อยอ่ะ เต้นยังไงคะ อ่า เดี๋ยววิวทำไงคะ The wheel on the bus go round and round, round and round, round and round, and the wheel on the เห็นกล้องไหมสวัสดีค่ะ เมนูอาหารเย็นของเรานะคะสำหรับค่ำคืนนี
มีส้มตำ
้
เอ่อ ไข่มดแดง
ต้มไก่บ้าน
ต้มไก่บ้าน
กุ้งฝอยทอดนะคะ
กุ้ง กุ้งฝอยทอดยำ
ยำรวมมิตรแล้วก็ไก่ทอดก็มีของหวาน
ไก่ทอดของเชว่าอันนี้คืออะไรเอ่ย อ๋อ อันนี้คือข้าว
อ๋อก็มีข้าวด้วยนะคะ
นี่ว่าข้าวเหนียว อ๋อ ข้าวเหนียวขาว โอเค
ก็มี
อ๋อ อันนี้คือข้าวเหนียวมะม่วง
มะม่วง
อันนี้คือข้าวเหนียวมะม่วง
ไม่ใช่
กินกับ นี่นี่นี่กินกับนี่
ข้าวสวยนี่นะคะเขาไม่ได้มูนนะ
ข้าวสวยอ๋อ ข้าวสวย นึกว่าข้าวเหนียวมูน
อ่าโอเค
สวัสดีครับ นี่คือบรรยากาศยามเย็นของฟาร์มสเตย์ที่เรามาพักคืนนี้นะครับ เงียบมาก ตอนนี้เราอยู่บนหอคอย อ๋อ มีคนโบกมือทักทายด้วย โบกมือทักทายหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็ อันนี้บรรยากาศโดยรอบนะครับ สามร้อยหกสิบ องศา เงียบสงบ แล้วก็อยู่ท่ามกลางทุ่งนาไม่มีใครนะครับ ก็จะมีเรามาพักอยู่ อ๋อ แล้วก็มีเด็กคนหนึ่งนะครับ อยู่ใน
ลังนก
<laughs> รังนกนะครับ อชอบ
เชว่าโบกมือให้ป้าป้าหน่อยลูก
ชอบเหลือเกิน บรรยากาศใช้ได้นะครับ
กล้อง
ตอนนี้ก็ลมเย็นๆก็โชยมานะครับ อากาศดีไม่มีฝนไม่มีฟ้า ไม่มีฟ้าคะนอง
อ้าวรองเท้า
เห็นภูเขาอยู่ไกลๆนะครับ แต่ว่าในกล้องอาจจะมองไม่เห็น
โอ้หนูไม่ได้เอารองเท้ามา
ครับผม